สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับวันนี้นะครับ ขอนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการเลือกไพ่ยิปซีอย่างไรให้เหมาะกับตัวเรานะครับคือไพ่ยิปซีในปัจจุบันนี้นะครับหรือว่าไพ่ทาโร่นะครับมีการจัดทำออกมาหลายรูปแบบหลายสำนักพิมพ์นะครับต่างก็พากันผลิตไพ่ออกมาหลายรูปแบบนะครับวันนี้ จะขอแบ่งออกไพ่ออกเป็น3รูปแบบนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาเลือกมาใช้สอยนะครับคือแบบที่1ไพ่ที่สื่อสารกับเราโดยใช้สัญลักษณ์นะครับ ไพ่ชุดนั้นนะครับก็คือไพ่ทอสชุดนี้นะครับ โดยในหน้าไพ่จะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ต่างๆแบบที่2ก็คือแบบที่สื่อสารกับนักพยากรณ์นะครับหรือว่าคนที่อ่านไพ่ด้วย เขาบอกว่าเป็นด้วยอารมณ์นะครับเรามองหน้าไพ่เราก็จะรู้สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของไพ่ได้นะครับ และแบบที่3ก็คือแบบที่อยู่ระหว่างสัญลักษณ์กับอารมณ์นะครับคือไพ่ไรเดอร์เวทนะครับไพ่ที่ใช้อารมณ์ในการสื่อสารก็คือไพ่78ประตูนะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหน้าไพ่แต่ละสำรับนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากสำรับไพ่ทอสก่อนนะครับครับไพ่หมายเลขที่13นะครับไพ่เดทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ14นะครับเป็นแบบนี้15ไพ่ปีศาจ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ16นะครับ The Tower ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ต่างๆมากมายที่อยู่ในไพ่นะครับ เราก็ดูว่าพอเราเห็นหน้าไพ่แบบนี้แล้วเราเข้าใจได้ง่ายหรือได้ยากนะครับวิธีการเลือกเบื้องต้นนะครับถ้าเราเข้าใจได้ยากเราก็จะปล่อยวางไว้ก่อนนะครับลองดูไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ ถ้วยบ้างนะครับ อันนี้คือ7ถ้วยนะครับ ที่ว่าจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราดูไพ่หน้าไพ่แบบนี้แล้วเรางงนะครับก็แสดงว่าเราไม่เหมาะกับไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์เชิงสัญลักษณ์แบบนี้นะครับดูแล้วเราเข้าใจนะครับเราก็ควรที่จะเลือกไพ่แบบนี้ได้นะครับ ต่อไปตัวอย่างของหน้าไพ่ไรเดอร์เวทนะครับคือไพ่ที่อยู่ระหว่างอารมณ์ความรู้สึกกับสัญลักษณ์นะครับ ดูใบที่1นะครับเอาตัวอย่างไพ่4ถ้วยนะครับนี่นะครับ ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจนะครับเราก็ดูเห็นไหมฮะสัญลักษณ์มือลอยอยู่บนอากาศคน มีสื่ออารมณ์ยังไงนะครับและถ้วยอยู่ยังไงนะครับสัญลักษณ์ของถ้วยเป็นยังไงบ้าง ไพ่ Hermit นะครับ สัญลักษณ์เข้ามาก็คือมีรูปตะเกียงนะครับพระฤาษีไม้เท้านะครับ2เหรียญแบบนี้นะครับอันนี้คือไรเดอร์เวทนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่78ประตูเป็นตัวอย่างกันนะครับ นี่นะครับไพ่ 10 เหรียญก็จะเป็นรูปเด็กอยู่บนบ้านแบบนี้ เราเห็นลักษณะท่าทางนะครับ แล้วก็ดูได้ว่าสื่ออารมณ์ยังไงนะครับ มีความสุขหรือว่าเสียใจหรือว่าผิดหวัง มันก็แสดงออกมาอย่างหน้าไพ่ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมา เราดูภาพแบบนี้แล้วเราเข้าใจหรือว่าเรางงนะครับ ถ้าเราเข้าใจก็แสดงว่าเราก็เหมาะ กับไพ่แบบนี้นะครับ เราดู เห็นภาพเด็กมีความสุขหรือเด็กมีความทุกข์เด็กพวกนี้เขามีอารมณ์ยังไงนะครับเห็นไหมครับสองไม้เท้านะครับ ก็จะเป็นรูปผู้หญิงโผล่มาจากประตูแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นยังไงครับ เหมือนแอบซ่อนหรือว่าเหมือนเปิดเผยหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็ดูหน้าไพ่นี้นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ลองมาดูหกไม้เท้านะครับหกไม้เท้าเห็นไหมครับ อารมณ์ในภาพก็แสดงออกมาแบบประมาณนี้นะครับ เราฟังคำถามมานะครับ ดูหน้าไพ่ถ้าเราเข้าใจ ว่าไพ่สื่อถึงอะไรนะครับ หรือว่าเราแค่มองภาพว่าผู้ชายคนนี้เขากำลังเป็นอะไรเขาประสบความสำเร็จหรือเขาล้มเหลวนะครับ ที่เขาเดินมาแล้วมีคนปรบมือให้แบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถสื่อออกมาได้ในรูปแบบของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ หรือว่า feeling นะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับสำหรับวิธีการเลือกไพ่ให้เหมาะกับเรานะครับ เราก็สามารถที่จะดูหน้าไพ่นะครับ เปรียบเทียบกันได้นะครับ ว่าเราเข้าใจแบบไหนนะครับ ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจก็แสดงว่าเราเหมาะกับไพ่แบบนั้นนะครับ อย่างเช่นไพ่ หมายเลข 11 นะครับใบนี้นะครับของไพ่ทอสนะครับ เราดูแล้วเราเข้าใจไหมถ้าเราเข้าใจก็แสดงว่าเราสื่อสารกับไพ่รู้เรื่อง เราก็เหมาะที่จะใช้ไพ่ทอสชุดนี้หรือว่าไพ่ที่เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูแล้วไม่เข้าใจเราก็อาจจะไม่เหมาะนะครับถ้าเราดูไพ่ชุด ไพ่ไรเดอร์เวทนะครับ เป็นไพ่กึ่งๆ ระหว่างสัญลักษณ์กับ อารมณ์นะครับเนี่ยนะฮะ9เหรียญเราดูแล้วเราเข้าใจไหมนะครับ เราดูออกไหมว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ถ้าเราดูออกก็แสดงว่าเราสื่อสารกับไพ่เข้าใจไพ่ที่สื่อถึงอารมณ์นะครับ The Fool เห็นไหมครับ ลูกกุญแจหมุนหมุนอยู่กลางอากาศแบบนี้นะครับ เราเห็นแล้วเราเข้าใจผู้ชายคนนี้ไหมถ้าเราเข้าใจก็แสดงว่าเราสื่อสารกับไพ่ที่เป็นอารมณ์เชิงอารมณ์แบบนี้รู้เรื่องนะครับ ครับ สำหรับตัวอย่างนะครับ วิธีการตัดสินใจเลือกไพ่ให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านใดนะครับมีวิธีการใดบ้างนะครับขอให้สามารถที่จะคอมเมนต์ลงด้านล่างเพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ